สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับมื้อนี้ พบพ้อคือเก่านะครับกับผมครูวัฒน์สอนดีดพิณนะครับ ที่บอกว่านะครับอยาก ดีดเร็วนะครับฝึกจังใดเฮ็ดจังใดนะพื้นฐานเบื้องต้นมันบ่ได้มีอิหยังหลายเด้ครับนะครับพื้นฐานเบื้องต้นมันก็แค่นะครับให้เฮาน่ะฝึกสะบัดนะครับ ฝึกสะบัดจังใดก็คือดีดลงครับ ดีดลงแล้วก็ดีดขึ้น นะครับโดยนับเป็น 1 2 3 4 ก็ได้นะครับ ถ้าเฮาอยากดีดเร็วเฮาบ่ต้องฟ้าวเฮาจะสิว่าอุ้ยฟ้าวไปดีดเร็วคือเพิ่นก็นะมันบ่ได้เด้เพราะหยังเพราะว่าพื้นฐานการดีดช้าของเฮามันบ่ชัด แต่เฮาไปดีดเร็วมันบ่ได้นะครับเนาะมันตกมาตาย เพราะฉะนั้นแล้วต้องค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกดีดลงดีดขึ้นเนี่ยนะให้มันคล่องก่อนนะครับช้าๆก่อนเนี่ยแบบเนี้ย1 2 3 4แบบเนี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายเบิ่ง1 2 3 4แล้วก็เปลี่ยนสายอีก1 2 3 4นับวิธีการ pick นะครับ pick นี่สิเข้ามาใกล้สายนี่เฮาสิบ่ให้ขนาน นะครับบ่ให้ขนานนะครับเฮาสิให้เฉียงเฉียงจักหน่อยนะครับเฉียงเฉียงจักหน่อยเห็นบ่ครับเฉียงเฉียงเนี่ย เฉียงเฉียงเพื่อที่ว่าจะให้มันรับมุมกันนะครับยามดีดลงดีดขึ้นหรือว่าดีดขึ้นดีดลงนะครับนับไปเลยนะครับ1 2 3 4 pick สิอยู่ลักษณะนี้ตลอดถ้าเป็นผมเด้หรือว่าผู้ใดอยากเอาแบบผมก็ได้หรือเอาแบบอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากฝึกแบบผมนี่เล่นม่วนเด้นะครับเนาะเล่นกีตาร์ก็ได้ต่อยอดได้นะครับสาย2คือกัน1 2 3 4 1 2 3 4วันนี้เริ่มคล่องแล้วนะครับเฮาลองเพิ่มไปนะครับเพิ่มคำว่าและไป1และ2และ3และนะ4และนะครับ1และ2และ3และ4และนะครับมันก็สิเป็น1และ2และ3และ4และ นะครับแล้วเราก็ไป1ใหม่นะครับ1และ2และ3และ4และ แล้วก็1 1และ2และ3และ4และ แล้วก็1และ2และ3และ4และแบบนี้นะครับ1และ2และเพิ่มความเร็วขึ้น1และ2และ3และ4และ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  นะครับเนี่ย ให้มันคล่องซะก่อนพอคล่องแล้วขั้นตอน1และ2และ3และ4คล่องแล้วก็สิเป็น1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4นะครับแบบนี้ก็คือ4 4 16เทียต่อสายนะครับลองฝึกเบิ่ง1 1 2 3 4 1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4 16เทียแล้วก็เปลี่ยนสายใหม่1และ2และ3นะ1และ2 1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4 แบบเนี้ยนะครับเนาะ1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4นะครับแล้วก็เปลี่ยนสาย1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4แบบเนี้ยนะครับให้มันคล่องๆ เนี่ยนะครับแล้วมันสิเริ่มคล่องอัตโนมัตินะครับเนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ใดอยากดีดพิณใดอยากดีดพิณเป็นหรือว่าผู้ใดอยากเรียนพิณนำผมนะครับครูวัฒน์สามารถติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0879322717 หรือว่าสิโทรมาก็ได้ 087 นะครับ 9322717 ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านครับพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ